ครับผมอยู่กับเทคนิคมอเตอร์นะฮะ วันนี้เราอยู่กับงาน ไดชาร์จเอ่อ MITSUBICHI S หก S ยี่สิบสี่ โวลต์มีปั๊มนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายดูวิธีการ test ไดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยฮะปั๊มถ้าเรา test เลยเนี่ย มันจะ ปั๊มมันก็จะมีการปั๊มลมออกมา แล้วมันเดี๋ยวมันจะเสียเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันนะครับผม เราก็ต้องถอดออกมาก่อนเพื่อจะทำการ test นะครับ ทีนี้ทีมช่างเราก็ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวให้เขายกออกให้ดูนะครับ เนี่ยครับ พอยกออกมาปุ๊บก็จะเห็นด้านบนของไดนะครับ มันจะมีตัวเฟืองเนี่ยฮะเอาไว้ปั่นปั๊มอีกทีนึงนะครับ ใช่ เดี๋ยวเราไปใส่เครื่อง test test กันเลยครับผม
ครับของทางเราก็จะใช้เครื่อง test นะครับผมในการ test ไดซึ่งขอย้ำว่าไดทุกลูกนะครับ ที่จะส่งไปถึงมือลูกค้านะฮะเราก็จะต้องผ่านเครื่อง test ทุกลูกนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็จะจับกระแสได้การโวลต์การโหลดนะครับของไดนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าไดที่ออกไปหาลูกค้าเนี่ยฮะก็จะมีประสิทธิภาพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ถ้าลูกไหนไม่ผ่านผมไม่ปล่อยไปแน่นอนครับผม อ่าโอเค นี่ทีมช่างก็จะ test แล้วครับ เปิดหลอดนะครับ หลอดติดแล้วสตาร์ทครับ ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ โวลต์นะครับผม ตัวไดทำงานนะฮะ
ตรงนี้นะฮะระวังนะครับ มือเข้ามาเกี่ยวนี่อันตรายเลยนะฮะ
ใช่ตรงนี้ก็ test ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเราดับมอเตอร์ปุ๊บหลอดต้องกลับมาติด หลอดติดเรียบร้อยใช้งานได้ครับผม รอบหนึ่งฮะ เพื่อเป็นเป็นการเช็คชัวร์นะครับ โอเค โอเค ใช้งานได้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เดี๋ยวนำส่งลูกค้านะฮะ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาแล้วครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับผม